พระ สมเด็จ องค์ปฐมนะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ย มาเลี่ยมเงินนะครับ ที่ร้าน ทองแม่ทองใบ สวยงามมากครับผม สวยสดงดงาม เอาไว้ ภาวนานะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำบอก เคยคุยหลวงพ่อฤาษีสามหลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยคุยพญายมนะพระ นะครับ พญายมราชนะนะ ท่านบอกว่าถ้าทำบุญกับ สมเด็จองค์ปฐม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสร้าง รูปลักษณ์ท่านเนี่ย นะครับ พญายมราชท่านจะจดบัญชีเป็นบัญชีทอง นะครับ เราก็เอาไปเลี่ยมแล้วก็ภาวนานะครับ เวลาทำภาวนาก็น่าจะได้ได้บุญนะครับ เป็นอยู่ในบัญชีทองคำ นะครับ เหมือนกันนะครับ ตามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยเล่าให้ฟัง นะครับ หลวงพ่อปฐมองค์นี้สมเด็จองค์ปฐมองค์นี้นะครับ เอ่อ หลวงปู่ผาดวัดไร่จัดสร้างนะครับผม